สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่พักใจ Daily พื้นที่เล็กๆ ที่เราใช้ฝึกใจให้พร้อมรับความรู้สึกในทุกๆวัน วันนี้เราจะมาฝึกการอยู่กับความคิดและอารมณ์ที่เกิดขึ้นในใจของเรา โดยไม่ทำอะไรกับมัน เพียงแค่รับรู้และยอมรับ ไม่ต้องพยายามแก้ไข และไม่ต้องตัดสินว่ามันดีหรือไม่ดี ก่อนที่เราจะเริ่มต้น อยากชวนคุณให้ลองหาที่ที่เงียบสงบ ที่คุณรู้สึกปลอดภัยและไม่ถูกรบกวน เมื่อเจอที่ที่ใช่แล้ว ลองหาท่านั่งหรือท่านอนที่สบายที่สุดสำหรับคุณ อาจจะเป็นการนั่งบนเก้าอี้ พิงสบายๆ หรือจะนอนลงเพื่อผ่อนคลายเต็มที่ก็ได้ เลือกท่าที่คิดว่าจะอยู่ได้นิ่งๆ โดยไม่ต้องขยับไปมาตลอดช่วงเวลาที่เราจะอยู่ด้วยกัน เมื่อจัดท่าทางเรียบร้อยแล้ว ค่อยๆ หลับตาลงอย่างอ่อนโยน หายใจเข้าลึกๆ และปล่อยออกยาวๆ ลองทำแบบนี้สัก 2-3 รอบ เพื่อให้ร่างกายและจิตใจได้ส่งสัญญาณว่า เราพร้อมแล้วที่จะอยู่กับตัวเอง ให้เรากลับมาสู่ลมหายใจของเรา ไม่ต้องบังคับหรือทำให้พิเศษกว่าปกติ แค่หายใจตามธรรมชาติ สังเกตว่าลมหายใจเข้ารู้สึกอย่างไร ลมหายใจออกรู้สึกอย่างไร ความคิดอาจจะเข้ามาทักทาย ลองสังเกตว่าความคิดนั้นเป็นเรื่องอะไร เช่น เรื่องงานวันนี้ หรือเรื่องที่คุยกับเพื่อน นี่คือความคิด สิ่งที่สมองสร้างขึ้นมาเหมือนประโยคที่ลอยอยู่ในหัว แต่บางครั้งสิ่งที่ปรากฏขึ้นอาจไม่ใช่ประโยค แต่แค่เป็นความรู้สึก เช่น ความกังวล ความเศร้า ความเหงา หรือความดีใจ นี่คืออารมณ์ ความรู้สึกที่เราได้สัมผัสอยู่ในร่างกายและหัวใจ ลองค่อยๆ ฝึกแค่ติดป้ายให้กับสิ่งที่เกิดขึ้น ถ้าเป็นประโยคในหัว บอกกับตัวเองเบาๆว่า นี่คือความคิด ถ้าเป็นความรู้สึกในใจ บอกกับตัวเองเบาๆว่า นี่คืออารมณ์ ไม่ต้องผลักไส ไม่ต้องตัดสิน แค่รับรู้ว่ามีอะไรเกิดขึ้น และกลับมาที่ลมหายใจของเราเสมอ หายใจเข้า รับรู้ความคิดหรืออารมณ์ที่มาทักทาย หายใจออก วางมันลงเบาๆ และกลับมาที่ลมหายใจของเรา คุณอาจจะสังเกตว่าความคิดและอารมณ์ก็แค่เข้ามาและก็จากไป เหมือนเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้า เราคือท้องฟ้าไม่ใช่เมฆ เราคือพื้นที่กว้างใหญ่ที่พร้อมให้สิ่งเหล่านี้ผ่านมาและผ่านไป อยู่กับลมหายใจต่ออีกสักครู่ หายใจเข้าอย่างอ่อนโยน หายใจออกอย่างผ่อนคลาย ย้ำกับใจเบาๆว่า ฉันไม่ใช่ความคิด ฉันไม่ใช่อารมณ์ ความคิดก็เป็นเพียงความคิด อารมณ์ก็เป็นเพียงอารมณ์ ค่อยๆนำความรู้สึกตัวกลับมาสู่ร่างกาย ลองรับรู้ถึงความรู้สึกที่เท้าและที่มือ ค่อยๆขยับนิ้วมือและนิ้วเท้าเบาๆ แล้วค่อยๆหายใจเข้าลึกๆอีกครั้ง เมื่อหายใจออก เมื่อพร้อมแล้ว ค่อยๆลืมตาขึ้นช้าๆ กลับมารับรู้สิ่งรอบตัวและบรรยากาศรอบข้าง หวังว่าช่วงเวลาสั้นๆนี้จะช่วยให้คุณได้ทำความรู้จักกับความคิดและอารมณ์ของตัวเองได้ดีขึ้นนะคะ ขอให้คุณนำความสงบที่ได้จากวันนี้ติดตัวไปในทุกช่วงเวลาของชีวิต ขอบคุณที่ให้เวลากับตัวเองในวันนี้ แล้วพบกันใหม่ในตอนต่อไป สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ